เอาไปก่อน
หน้าเอา เอาด้วย
ตายแล้ว
ผมถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ประกันตามไปที่โรงพัก
นี่เลย
ไหน
นี่เลย
เอียงข้างเลยครับ
เอาขึ้นไป
ลูกใครเมียใครเนาะ
แล้วครับ เอาเองเด้อ
ติดต่อญาติมารับศพด้วย เออไปขึ้นมาทีนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยาเชิญนะใครจะประจำช่วย
เอาข้างๆมีอะไรหรือเปล่า
เที่ยวมาก
ไปรถแล้ว
ไว้ไว้ก่อนถอนกำลัง
รถรถ
อันนี้ก็
รถรถครับ
รถกลับไปนะ
ครับขับคันนู้น ขับคันนู้นเดี๋ยวช่วยเข็นขึ้น
เอามาให้ครับ
เอ่อ รสชาติ เดี๋ยวมารายงานสถานการณ์โดยสรุปให้หัวหน้าทราบแล้วก็แล้วก็กลับถอนกำลังอะไรอย่างนี้นะถ้าถ้าเสร็จเรียบร้อยบอกว่าตอนนี้ได้นำส่งอะไรหมดแล้วก็ว่าไปตามที่เราพอจะประเมินได้
เราต้องจับมาที่
ดู
อันนี้กระเดาเฮ้ย
แล้วบอกหัวหน้าว่าเดี๋ยวรถคันนี้เดี๋ยวผมจะเอากลับไปอย่างเงี้ยสตาร์ทติดได้เชิญเชิญมา อ่ะยศไปถ่ายด้านนี้หน่อยมา